ตำนานถ้ำแกลบจังหวัดเพชรบุรี ตำนานถ้ำแกลบที่เล่าเป็นนิยายปรำปราสืบต่อกันมาว่า มีผู้พบเห็นว่าในตอนเช้าจะมีกองแกลบคล้ายมีผู้นำมากองไว้ พอปัดกวาดไปพอรุ่งเช้าขึ้นมาไปดูใหม่ ก็จะมีแกลบมากองไว้ใหม่ให้เห็นอีกเช่นเดิม ทำให้ผู้คนพากันเชื่อว่าถ้ำแกลบนี้น่าจะเป็นทางออกทางหนึ่งของคนที่อยู่ลึกเข้าไปภายใน เมื่อสีข้าวเปลือกแยกแกลบออกมาแล้ว จึงนำมากองไว้หน้าถ้ำนี้เป็นประจำถ้ำนี้จึงได้ชื่อว่าถ้ำแกลบ เชื่อกันว่าลึกเข้าไปภายในถ้ำต้องมีผู้คนอาศัยอยู่ คนเหล่านั้นคงไม่ธรรมดาต้องมีลักษณะพิเศษ คนภายนอกมิอาจพบเห็นตัวตนได้โดยง่าย และภายในหุบเขานี้ต้องมีชุมชนที่เร้นลับหรือลี้ลับ กล่าวกันว่ามีแต่ผู้หญิงล้วนหรือเป็นเมืองแม่ไม้หรือเมืองลับแลดังมีเรื่องเล่าไว้ดังนี้ มีผู้ชายคนหนึ่งซึ่งปีนขึ้นไปทำภารกิจบนต้นตาล เขาเห็นคนกลุ่มหนึ่งหาบของออกจากถ้ำ เมื่อเดินออกไปสักครู่ก็เอาสิ่งของอย่างหนึ่งซ่อนไว้ใกล้ๆ บริเวณปากถ้ำนั้นแล้วก็พากันหายตัวไปวันต่อมาเขาแอบอยู่ในพุ่มไม้ พบคนกลุ่มนั้นออกมาจากถ้ำอีกและปฏิบัติเหมือนเช่นเดิม จึงเดินไปดูเขาพบเพียงใบไม้จึงหยิบขึ้นมาใบหนึ่งแล้วโยนทิ้งไปใต้ต้นตาล เขานั่งเฝ้าดูอยู่จนคนเหล่านั้นกลับมา พวกเขามองหาของแถวนั้นแล้วก็หายตัวไป คงเหลือแต่หญิงสาวคนหนึ่งร้องไห้เมื่อเข้าไปถาม จึงรู้ว่านางหาใบไม้ที่ซ่อนไว้ไม่เจอ เขาจึงเดินไปหยิบใบไม้แล้วส่งให้นางดีใจมากและบอกว่านางเป็นใคร ถ้าไม่มีใบไม้นี้นางก็กลับบ้านไม่ได้ชายคนนั้นจึงขอไปเมืองลับแลด้วย หลังจากนั้นทั้งสองได้อยู่กินเป็นสามีภรรยาแล้ว และใช้ชีวิตร่วมกันจนกระทั่งมีลูกด้วยกันหนึ่งคน วันหนึ่งในขณะที่ภรรยาไม่อยู่บ้านปล่อยให้สามีดูแลลูกลูกเกิดร้องไห้หาแม่ เขาไม่รู้จะปลอบลูกอย่างไรให้หยุดร้องไห้ได้ จึงหลอกลูกว่าแม่กลับมาแล้วพอดีแม่ยายได้ยิน จึงได้บอกกับลูกสาวว่าสามีของนางกล่าวคำเท็จ ซึ่งถือว่าเป็นข้อเสียหายร้ายแรงทีเดียว เพราะพูดจาไม่มีสัจจะซึ่งชาวลับแลจะไม่ประพฤติกัน เขาจึงต้องออกจากเมืองลับแลในที่สุด ก่อนสามีจะออกจากบ้านนางก็ห่อขมิ้นและมอบให้ผู้เป็นสามีหนึ่งห่อใหญ่ ในขณะที่เขาถือห่อขมิ้นเดินมาเรื่อยๆเขารู้สึกว่าห่อขมิ้นนั้นหนักขึ้นเรื่อยๆ จึงหยิบขมิ้นทิ้งจนเหลือกลับบ้านเพียงแง่งเดียว เมื่อกลับมาถึงบ้านแง่งขมิ้นก็กลายเป็นทองคำบริสุทธิ์ รู้สึกเสียดายแต่ทำอย่างไรได้มันสายเสียแล้ว ถ้ำแกลบเป็นชื่อถ้ำเล็กๆแห่งหนึ่ง ตั้งอยู่ในบริเวณวัดที่เชิงเขาหลวงทางด้านทิศใต้ ถ้ำนี้อยู่เสมอพื้นดินอยู่บริเวณเดียวกับวัดถ้ำแกลบ วันนี้ได้มีการเปลี่ยนชื่อเมื่อประมาณ 60 ปีเศษมาแล้วเป็นวัดบุทวี ถ้ำแกลบมาดูจากภายนอกทั่วไปลักษณะของถ้ำดูคล้ายเป็นหลืบอยู่ในซอกหินที่ประกอบด้วยคูหาเล็กๆแทรกอยู่ต่อมามีผู้ปฏิบัติธรรมได้ดัดแปลงคูหาเหล่านั้นเป็นห้องๆมีประตูเปิดปิดได้บางคูหาที่ตื้นๆก็สร้างพระพุทธรูปบรรจุไว้ส่วนบนของถ้ำที่เป็นซอกเขาสูงขึ้นไป ถูกเทคอนกรีตเป็นคานทำพื้นแทนหลังคาก็มี นอกจากนั้นก็มีการตกแต่งด้วยอิฐปูนทำเป็นทางเดินและห้องหับต่างๆทำให้ถ้ำแกลบเปลี่ยนสภาพจากเดิมเกือบหมด สภาพของถ้ำที่เป็นธรรมชาติหายไปอย่างน่าเสียดายตำนานถ้ำแกลบ ที่เล่าเป็นนิยายปรำปราสืบต่อกันมาว่า มีผู้พบเห็นว่าในตอนเช้าจะมีกองแกลบคล้ายมีผู้นำมากองไว้ พอปัดกวาดไปพอรุ่งเช้าขึ้นมาไปดูใหม่ ก็จะมีแกลบมากองไว้ใหม่ให้เห็นอีกเช่นเดิม ทำให้ผู้คนพากันเชื่อว่าถ้ำแกลบนี้น่าจะเป็นทางออกทางหนึ่งของคนที่อยู่ลึกเข้าไปภายใน แยกแกลบออกมาแล้วจึงนำมากองไว้หน้าถ้ำนี้เป็นประจำ ถ้ำนี้จึงได้ชื่อว่าถ้ำแกลบเชื่อกันว่าลึกเข้าไปภายในถ้ำต้องมีผู้คนอาศัยอยู่ คนเหล่านั้นคงไม่ธรรมดาต้องมีลักษณะพิเศษ คนภายนอกมิอาจพบเห็นตัวตนได้โดยง่าย และภายในหุบเขานี้ต้องมีชุมชนที่เร้นลับหรือลี้ลับ กล่าวกันว่ามีแต่ผู้หญิงล้วนหรือเป็นเมืองแม่ม่าย
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมรายการของเรา ทางเราจะนำรายการดีๆมานำเสนอท่าน หากท่านชอบอย่าลืมให้กำลังใจและกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราในการสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมา